เปิดประสบการณ์ สถานลมหนาวเข้าสู่ฤดูกาลแห่งหิมะ กับประเทศที่ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องไป GETMORE BEING ชวนคุณเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบ Exclusive ตะลุยเกาหลี เที่ยวฟรีกับ GETMORE บุกแดนกิมจิ พาชมเมืองแห่งความโรแมนติก ตามรอยซีรีส์เกาหลี และศิลปินเคป๊อปอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ในกรุงโซล สัมผัสอากาศเย็นท่ามกลางหิมะโปรยปราย สนุกสนานกับสวนสนุกที่สวยและหวาดเสียวระดับโลก อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ด และเพลิดเพลินเดินช้อปปิ้งย่านดัง เที่ยวฟรี เที่ยวฟิน 5 วัน 3 คืน เพียงเลือกทำคุณสมบัติใดก็ได้ดังต่อไปนี้ สะสมคะแนนท่องเที่ยว Travel Point 30,000 TP หรือคะแนน Reward Point 60 RP หรือใช้ 15,000 TP บวก 30 RP แล้วตีตั๋วฟรีแบบพรีเมียมไปด้วยกัน ระยะเวลาสะสม 1 มกราคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line Official @getmore หรือสอบถามนักธุรกิจ GETMORE ทั่วประเทศได้เลย